สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวิธีการรับมือเวลาที่เราเจอคำตำหนิ คำวิพากษ์วิจารณ์จาก นาร์ซิสซิสต์ หรือจากคน toxic นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย มานาขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า สาเหตุที่มานาอยากจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็เพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เวลาที่มานาทำงานโดยเฉพาะเลยนะ มานาจะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ถูกตำหนิอะไรเงี้ยบ่อย คือ ด้วยความที่เวลาทำงานเนี่ย ก็จะต้องแบบเหมือนขอความคิดเห็นของคนอื่น เพื่อที่จะ double check ว่า เออ อย่างนี้ไปถูกทางไหม อย่างนี้โอเคไหม อย่างนี้ควรจะปรับปรุงอย่างนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบเหมือนเจอคำวิพากษ์วิจารณ์บ่อยนะคะ จนมานาเนี่ยคือ เมื่อเอาคำวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไปเทียบกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มานาเจอในอดีตเวลาที่ต้องดีลกับ นาร์ซิสซิสต์ หรือกับคน toxic เนี่ย มานาจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเลยว่าคำวิจารณ์แบบไหนที่เป็นคำวิจารณ์ที่เรียกว่าติเพื่อก่อ คือพูดเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับติเพื่อทำลายนะคะ ซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ นาร์ซิสซิสต์ และคน toxic ชอบทำนะ แล้ว มาบวกกับว่า มีคุณผู้ชมหลายท่านนะเขียนมาคุยกับมานาทางแชทนะคะ ว่าเนี่ยเจอ นาร์ซิสซิสต์ วิจารณ์มาแบบนี้ตำหนิมาว่าแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราควรจะทำตัวยังไง ควรจะรับมือยังไง ทั้งหมดมาบวกกันอย่างเงี้ย มานาก็เลยคิดว่า เออ คุณผู้ชมท่านอื่นอาจจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ ที่ถูกตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก นาร์ซิสซิสต์ หรือจากคน toxic นะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมาแชร์วิธีการรับมือกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ โอเค เกริ่นมาแบบนี้แล้วก็มาเริ่มกันที่ว่า เอาอย่างนี้ก่อนว่าเวลาที่เราถูกตำหนิเนี่ย เราถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย โดยทั่วไปใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น นาร์ซิสซิสต์ ไม่ต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นคน toxic นะ ใครก็ได้ที่ตำหนิเราวิพากษ์วิจารณ์เราเนี่ย หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เราทำเนี่ย มานาจะทำแบบนี้นะคะ หนึ่งก็คือมานาจะรับฟัง แล้วสองก็คือจะคิดให้ดีว่า เขาเป็นใครและเขาพูดถูกหรือไม่ คือที่ดูว่าเขาเป็นใครเนี่ย เพื่อที่มานาจะได้เข้าใจว่าเราควรจะเชื่อถือคำพูดของเขามากแค่ไหน เขามีความรู้จริงที่จะมาบอกมาสอนมาตำหนิวิพากษ์วิจารณ์เราหรือไม่ ใช่ไหม และที่สำคัญคือคนพูดเนี่ยเขาพูดเพราะความหวังดีกับเราหรือไม่ อย่างที่บอกว่าเขาพูดแบบติเพื่อก่อเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับเราหรือผลประโยชน์กับบริษัทหรือกับใครก็แล้วแต่ หรือพูดแบบติเพื่อทำลาย คือไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรเลย เอาแค่ ความสะใจหรือความอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะได้นะ ใน ในส่วนของเขาแต่เราเนี่ยคืออารมณ์เสียใช่ไหม วิธีที่จะดูง่ายๆนะคะว่าคำตำหนิคำวิพากษ์วิจารณ์เนี้ยเป็นแบบติเพื่อก่อหรือว่าติเพื่อบ่อนทำลายเนี่ยก็คือว่า อย่างแรกเลยนะเขาตำหนิเราในเรื่องที่เราแก้ไขได้หรือไม่ คือมานาเชื่อว่าการตำหนิวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในเรื่องที่เขาแก้ไขไม่ได้อย่างเช่นเตี้ยตัวดำอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้เขาแก้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ยมันอย่างเงี้ยคือการพูดติเพื่อทำลายชัดเลยเพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ไม่มีทางแก้ไขด้วยนะก็เขาเป็นของเขาอย่างนี้ใช่ไหม และว่าถึงแม้ว่าจะ ตำหนิเรื่องอื่นนะเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นการติเพื่อก่อ ก็ควรจะมีศิลปะในการพูดไม่ใช่ว่า รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดตำหนิเนี่ยคือถูกก็ใส่เต็มที่เลยด่าทอแรงๆไงก็ได้อันนี้ไม่ใช่นะจะตำหนิใครเนี่ยต่อให้พูดถูกพูดด้วยความหวังดีพูดให้เกิดผลประโยชน์ติเพื่อก่ออย่างที่บอกเนี่ย ก็ควรจะมีศิลปะในการพูด คือพูดแบบว่า บอกพูดข้อแรกเลยน้ำเสียงต้องดีต้องแบบว่าไม่มีอารมณ์ใส่นะคะแล้วก็ต้องอ่า อธิบายว่าเนี่ยมันไม่ดีไม่ดีเพราะอะไรไม่ดีเพราะยังไงใช่ไหมคะแล้วก็ นอกจากจะบอกว่าไม่ดีตรงไหนแล้วเนี่ยหรือไม่ดีเพราะอะไรแล้วเนี่ยจะต้องตามมาด้วยแล้ววิธีแก้ไขให้ดีขึ้นเนี่ยทำยังไง เพราะว่าต่อให้พูดถูกต่อให้ตำหนิถูกเรื่องเนี่ยแต่ว่ามาถึงก็ด่าเลยอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีการบอกว่าวิธีแก้คือยังไงอันนี้ก็ยังไม่สมควรที่จะทำนะตามความคิดเห็นของมานานะ คือ ใช่ว่าพูดเรื่องจริงใช่ว่าเราไม่ดีจริงจะตำหนิจะวิจารณ์อะไรเงี้ยโอเคได้เราทำผิดจริงพูดได้ แต่ว่าถ้าเขาพูดด้วยการใช้คำพูดรุนแรงใช้การด่าซ้ำๆย้ำๆอันเนี้ยถือว่าก็เป็นการติเพื่อทำลายเหมือนกันนะคะแทนที่จะติเพื่อก่อเพราะว่ามันไม่เกิดผลประโยชน์นั่นเองนะ ทีนี้พอเราดูว่าคนที่พูดเขาเป็นใครแล้วเนี่ยต่อมาก็คือเราควรจะคิดให้ดีว่าเขาพูดถูกหรือไม่ใช่ไหมคะอันนี้จะยากหน่อยเพราะว่าเวลาที่เราไม่ดีจริงตามที่เขาตำหนิเนี่ย อีโก้ของเรามักจะ hurt ใช่ไหมคือแบบเราก็จะเสียความรู้สึกเราก็จะรู้สึกแบบเซ็งกับตัวเองอะว่าเออเขาพูดถูกแล้วมันเจ็บอะใช่ไหม มันก็เลยทำให้บางทีเนี่ยเราไม่อยากที่จะยอมรับว่าเออเราไม่ดีจริงตามที่เขาพูดนะอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นวิธีแก้ก็คือว่าเราควรจะต้องพยายามกันความรู้สึกแย่ออกไปแล้วก็คิดกับตัวเองด้วยความสัตย์จริงว่าเราเป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือไม่ ถ้าว่าเป็นไปตามที่เขาพูดจริงเนี่ยก็คือเขาพูดถูกใช่ไหมคะเขาว่าเราถูก ยิ่งเราแก้ไขปรับปรุงตัวเองเร็วขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเร็วเท่านั้นใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อเร็วๆนี้มานะได้รับมอบหมายให้เขียน newsletter ในบริษัทนะก็คือว่าทุกๆ quarter เนี่ยบริษัทจะมีการเหมือน ให้แผนกนั้นแผนกนี้เขียน อัปเดตมาว่าตัวเองหมายถึงแผนกนี้ช่วงที่ผ่านมา สามสี่ เดือนทำอะไรมีความคืบหน้าเรื่องอะไรอะไรเงี้ยมีอะไรออกมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เอามารวมกันกลายเป็น newsletter แล้วก็ส่งอีเมลให้คนทุกคนในบริษัทอ่าน เพื่อให้แบบว่าทุกคนได้รับรู้ว่าเออในบริษัทมีอะไรเกิดขึ้นบ้างประมาณนี้ แล้วเนี่ยมานาก็ได้รับมอบหมายให้เขียนเหมือนเป็นตัวแทนเขียนแทนทีมของมานาอธิบายว่าเออช่วงที่ผ่านมาเรามีอะไรดีๆ อยากจะแชร์ใช่ไหมคะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งพูดเลยว่าตามทักษะ ทั้งสี่เนี่ยฟังพูดอ่านเขียนและเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย การเขียนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ด้อยที่สุดถ้าเทียบกับทักษะอื่นสำหรับมานานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขียนแบบเขาเรียกว่า creative writing อ่ะ อันนี้คือมานาไม่ไม่เก่งเพราะว่าไม่ได้เขียนนิยายหรือแบบเขียนบทละคร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบ่อยไม่ได้เขียนพรรณนาบ่อยพูดง่ายๆ ถ้าจะให้เขียนได้ดีเนี่ยมานาเขียนแบบ เขียนเป็นรายงาน เขียนเป็นแบบ เป็นทฤษฎีที่แบบแห้งๆอ่ะเออเขียนแบบเนื้อเนื้อน้ำน้ำเพราะๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นประมาณนี้ มานาก็เลยโลกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ เขียนแบบเท่าที่คิดว่าดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ส่งไปให้คนอื่นอ่าน คนที่เขาจะเป็นคนรวบรวมเนี่ยเขาก็ตอบกลับมาว่า ชอบคอนเทนต์ที่ you เขียนมานะ แต่ว่ามันยาวไปนิดนึงสำหรับ newsletter เพราะว่านึกออกไหมว่าถ้าทุกคนเขียนมายาวพืดๆแล้วพอเอามารวมกันมันคงแบบว่าเป็นเป็น thesis ได้เลยนะคะ มันก็จะเยอะไปใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าช่วยย่อให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย พูดเลยว่าอีโก้เจ็บนะ เพราะเราคิดว่านี่คือดีที่สุดแล้วใช่ไหมที่เราทำได้ แล้วพอถูกตำหนิมาว่ามันยังไม่ดีพอ เราก็จะรู้สึกแบบเซ็งกับตัวเองว่าแบบ อ้าวนึกว่ามันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่อย่างที่บอกว่ามานะก็กันความรู้สึกของตัวเองออกไป แล้วก็ถามตัวเองอย่างใจจริงว่าเนี่ย มันยาวจริงไหม เขาพูดเนี่ยพูดถูกไหม แล้วเขาคำตอบคือเขาพูดถูก ใช่มันยาวจริง ๆ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บ มานะก็รีบลดทอนประโยคนะคะ ปรับแต่งประโยคใหม่ให้มันสั้นกระชับขึ้น แล้วก็ส่งไปใหม่ แล้วก็ผ่าน แล้วเขาก็เอาไปตีพิมพ์เป็น newsletter ส่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ตีพิมพ์ แต่คือแบบเอาไปรวมเป็นอีเมลอะแล้วก็แพร่กระจายให้คนในบริษัทอ่าน เรื่องก็จบ เห็นไหมคือยิ่งเราแก้ไขตัวเองเร็วเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งกลายเป็นคนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมได้เร็วขึ้นเท่านั้น แล้วคนอื่นเขาก็พร้อมที่จะ move on ไม่มีใครที่แบบว่าเป็นคนปกตินะ ถ้าคน toxic นะ narcissist เขาจะชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังยังเอามาพูดต่ออ่ะเออแต่ถ้าคนปกติคือเรื่องจบแล้วก็จบแก้ปัญหาแล้วก็จบทุกคนก็ move on ต่างไปทำเรื่องที่ควรจะทำนะคะ ทีนี้ นี่คือตัวอย่างว่าติเพื่อก่อเป็นแบบนี้ แล้ววิธีพูดของเขาก็พูดดีด้วย คือเขามีศิลปะในการพูดวิธีติให้ ดูไม่ใจร้ายเกินไป ไม่รุนแรงเกินไป ไม่ทำร้ายจิตใจคนฟังเกินไป เขาเรียกว่าวิธีแซนด์วิชนะคะ <laughs> อันนี้มานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วคุณผู้ชม ถ้าเคยดูมานาเนี่ยจะรู้ว่ามานาพูดพูดพูดไปแล้วนะ วิธีติแบบแซนด์วิชก็คือให้พูดดีก่อน แล้วก็ไม่ดีอันที่สอง แล้วประกบด้วยเรื่องดีตามท้าย คนนี้บอกว่า คอนคอนเทนต์ที่ you เขียนมาเนี่ยโอเคเลย ฉันชอบคอนเทนต์ แต่นี่ชั้นที่สองแล้วข้อข้อติ แต่มันยาวไปนิดหนึ่ง แล้วตามด้วยเรื่องดีใช่ไหมคะ ถ้าเธอปรับให้มันสั้นขึ้นเนี่ย perfect เลย ใช่ไหม คนฟังก็จะแบบ เออ เราถูกติใช่ แต่มันแบบไม่ได้รุนแรงเกินไป ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไป ก็พร้อมที่จะแก้ไข อย่างที่บอกนะว่านี่คือติแบบก่อ เออ ติเพื่อก่อให้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งว่าติเพื่อทำลายเนี่ย แล้วก็คือเป็นการติที่ไม่เกิดประโยชน์เนี่ย มันเป็นยังไง ล่าสุดนะคะ มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเขียนคอมเมนต์มาในคลิปของมานานะ เขาเขียนสั้นๆแค่ว่าเหมือนบ่น คือคงจะสื่อว่ามานาพูดในคลิปเนี่ยเหมือนบ่น ซึ่งมานาก็ใช้วิธีเดิมนะ คือดูว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก credential สองคือที่ที่เขาพูดเนี่ยเป็นจริงไหม มานาก็มานั่งคิดนะ มานาพูดอะไรในคลิป มานาก็กลับไปไล่ดูอีกรอบหนึ่ง เพื่อความมั่นใจ แต่พูดเลยว่าต่อให้ไม่กลับไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งมานาก็รู้ว่าทุกคลิปมานาไม่เคยบ่น คือทุก เพราะว่าเนื้อหาในช่อง Mind Meds เนี่ยเป็นแนว educational เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดเนี่ยคือมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีเหตุผล มี main message ที่มานาจะมาพูดเสมอ ไม่มีที่แบบว่าเปิดกล้องมาแล้วก็พล่ามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ทุกครั้งเนี่ยจะเขียนสคริปต์ ถ้าว่าไม่มีเวลาเขียนสคริปต์มันอาจจะเขียนเป็น bullet points เพื่อให้รู้ว่า point ที่เราจะพูดวันนี้มีอะไรบ้างและลำดับก่อนหลังเป็นยังไง อย่างวันนี้มานาก็เขียนสคริปต์มานะอ่ะโชว์ให้ดู นี่เห็นไหมยาวพรืดเลย เพราะฉะนั้นมานามั่นใจว่าไม่มีคลิปไหนนะคะ ที่มานาเปิดกล้องมาแล้วก็บ่นบ่นบ่นแล้วก็อัพคลิปแล้วก็คุณผู้ชมก็นั่งดูฟังมานาบ่นไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นมานาถือว่าแบบเนี้ยคือเขาว่าไม่ถูก ใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาพูดมาไม่ถูกไม่เป็นจริง ทีนี้เรามาเข้าเรื่องแล้วว่าเนี่ยเวลาที่จะคน toxic จะ narcissist หรือคนปกติใครก็ได้เนี่ยที่เวลาเขาว่าเราตำหนิเราวิพากษ์วิจารณ์เราแล้วมันไม่เป็นความจริงเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะต้องแก้ไขตัวเองตรงไหนก็ในเมื่อมันไม่จริงใช่ไหมคำตอบก็คือว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดมามันไม่จริงก็ปล่อยมันไปเลยค่ะคือมันจะพยายามนึกภาพในนี่หัวนะว่าเวลาที่เราถูกใครตำหนิมาแล้วมันก็เหมือนเขาเขวี้ยงคำพูดใส่เราอะถ้าเขาพูดถูกก็คือเขาเขวี้ยงโดนตัวเราใช่ไหมแล้วเราก็มีทางเลือกสองทางว่าเราจะถือคำพูดนั้นไว้แล้วก็พิจารณาว่าเออมันจริงแล้วเราจะแก้ไขยังไงใช่ไหมคะจนกว่าเราจะแก้ไขได้เราก็คือยังต้องถืออันนี้อยู่เพราะเรายังยังไม่คลี่คลายกับมันใช่ไหมหรือถ้าถ้าเราถ้าเขาเขวี้ยงถูกเราคือเขาพูดถูกแต่เราไม่อยากจะแก้ไขอ่ะเราก็โยนทิ้งมันไปเหมือนกันแต่ถ้าว่าเขาพูดไม่ถูกเนี่ยเขาว่าเรื่องที่มันเป็นไม่เป็นความจริงเนี่ยมันก็เหมือนเขาเขวี้ยงคำวิพากษ์วิจารณ์ผ่านตัวเราไปคือไม่โดนตัวเรา เราก็ต้องปล่อยให้มันลอยผ่านไปสิ จะไปเก็บมาถือต่อทำไมใช่ไหมคะ ในเมื่อเขาอุตส่าห์เขวี้ยงไม่ถูกเราแล้ว <laughs> ใช่ไหม มานานึกภาพอย่างนี้ในหัวนะ ก็เลยทำให้เวลาที่มีคนต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริง อันนี้พูดเน้นอีกรอบนะว่าเราควรจะคิด แล้วก็มีความซื่อสัตย์จริงใจให้กับตัวเองว่าจริงไหมที่เขาพูด ถ้าคิดดีแล้วมันไม่จริง ปล่อยผ่านไปเลย ไม่ต้องเอามาถือ ไม่ต้องเอามาคิดมากนะคะ โอเค ทีนี้มานาจะแถมท้ายให้นิดนึงว่าเรามาดูกันว่า นาร์ซิสซิสต์ และคน toxic เนี่ยเขาชอบตำหนิวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น โดยเฉพาะในเรื่องที่ไม่เป็นจริง หรือแม้กระทั่งเรื่องเป็นจริงก็เถอะเขาทำทำไม สาเหตุหลักๆเลยก็คือว่าคนที่เที่ยวต่อว่าคนอื่นจะเรื่องจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คือคนที่ไม่มีความสุขกับตัวเอง คือคนที่หงุดหงิดตัวเองหรือไม่พอใจสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขามีอยู่นะ เขาเลยต้องมาหาเรื่องคนอื่นมาเหวี่ยงวีนใส่คนอื่น เพื่อเป็นการระบายอารมณ์ของเขา เพื่อที่ตัวเขาจะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเขาได้โยนอารมณ์เสียของตัวเองให้คนอื่นไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วก็อยู่ต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง แล้วพอถึงจุดที่เขาอารมณ์เสียมากอีก เขาก็ต้องมาหาเรื่องเหวี่ยงวีนคนอื่นอีกใช่ไหม ก็จะมาหาเรื่องต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอีก อะไรก็ว่าไป อีกเหตุผลหนึ่งที่ อย่างที่บอกคนใครก็ได้ คน toxic หรือ narcissist ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่จริงเนี่ย เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า หรือมันมีพฤติกรรมที่เรียกว่า projection อันนี้มานาเคยพูดไว้เป็นคลิปดีๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูนะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ก็ตามไปดูได้นะ จะได้เข้าใจว่าเรื่องนี้จริงๆมันเป็นยังไง แต่วันนี้จะพูดสรุปให้ฟังสั้นๆว่า projection ก็คือการที่ narcissist หรือคน toxic เนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่พอใจในตัวเอง แล้วเขาก็รู้สึกอับอายรับตัวเองไม่ได้ที่ตัวเองเป็นแบบนี้ หรือว่ามีสิ่งนี้สิ่งนั้นอะไรก็ว่าไป เขาเลยต้องโยนไอ้สิ่งที่ว่าเนี่ยให้คนอื่น แล้วก็ไปต่อว่าคนนั้นแทน ไปตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอคนนั้นแทน คือถ้าเราคิดให้ดีเวลาใครว่าอะไรเรามา แล้วเขาว่าไม่ถูกเนี่ย ลองคิดกลับกันว่า แล้วสิ่งที่เขาพูดว่าเราเนี่ย เขาเป็นเองหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ย นี่คือ projection แสดงว่าเขาเป็นเอง เขาไม่พอใจที่ตัวเองเป็นแบบนั้น แต่เขารู้สึกอับอาย เขารับตัวเองไม่ได้ เขาเลยต้องโยนสิ่งนั้นมาให้เรา แล้วก็มาด่าเราแทน คือเหมือนเปลี่ยน เปลี่ยนตัวละครน่ะ ประมาณนั้น แต่เนี่ยแหละคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราฟังให้ดีแล้ว แล้วเขาเป็นในสิ่งที่เขาด่าเราเนี่ย เนี่ยคือ projection และถ้าฟังดีๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาด่าตัวเองให้เราฟัง ซึ่งมันก็เหมือนเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น อ่า เป็นครูให้เรารู้ว่าเขาไม่พอใจในตัวเขาเองเรื่องอะไร เขารู้สึกแย่กับตัวเขาเองในเรื่องอะไร เพราะเขาด่าตัวเองให้เราฟังอยู่ใช่ไหมคะ อีกเหตุผลหนึ่งที่มานาคิดออกก็คือ อันนี้ใครๆก็รู้ คนที่ชอบด่าคนอื่นเนี่ยคือคนที่อิจฉาริษยา คือคนที่ขี้อิจฉาเนี่ย เพราะว่าเรามีหรือเราเป็นในสิ่งที่เขาก็อยากมีอยากเป็นแต่ว่าเขาทำไม่ได้ เขาก็จะเกิดความหมั่นไส้จนต้องหาเรื่องคนอื่นใช่ไหมคะ หาเรื่องคนที่ตัวเองอิจฉาด้วยการต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์ พูดทำร้ายจิตใจ พูด ลดทอนคุณค่า พูดให้เรารู้สึก เสียความมั่นใจอะไรประมาณนี้ คือพูดให้คนอื่นรู้สึกแย่ เพื่อที่ตัวเองจะได้ดูดีขึ้นมา รู้สึกดีขึ้นมา แค่นั้นเลย แล้วก็แน่นอนนะคะว่าวิธีการรับมือก็เหมือนที่มานาพูดไปว่า ถ้าเขาพูดอะไรมาแล้วมันไม่จริงเนี่ย ปล่อยมันผ่านไปเลย ไม่ต้องไปเก็บมาถือนะคะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์เคว้งคำพูดของเขาไม่ตรงตัวเราแล้วอะเราก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเอามาถือไว้นะ ปล่อยมันไปเลยนะคะ โอเคค่ะ มานาก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ